สวัสดีค่ะจากยายสนชีวิตในฟินแลนด์จ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็ขออีกสักหนึ่งคลิปนะคะ จากยายสนชีวิตในฟินแลนด์ค่ะ มากับความหนาวอีกแล้วนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศค่ะ บรรยากาศของที่ฟินแลนด์นะคะ หิมะก็ตกทุกวันค่ะ ตื่นเช้ามาก็นี่แหละค่ะ กิจกรรมของคน พวกเราที่นี่ค่ะ อยู่ตามชนบทนะคะพี่น้องจ๋า บางทีบางครั้งก็ ตักหิมะน่ะตักวันละ3รอบ ก็มีค่ะพี่น้องค่ะ ก็เหมือนฝนที่บ้านเรานั่นแหละค่ะ ฝนตกหลายหาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่นี่ก็เหมือนกันหิมะมันก็ตกมา หลายรอบหลายหาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ภาษาโคราชบ้านยายสนค่ะโอ้วันนี้ฝนตกหลายหา อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็คือหิมะตก หลายรอบหลายหาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สามีก็ออกไป อันนั้นจะเป็นโรงเก็บรถค่ะพี่น้องค่ะก็ที่เก็บรถเนาะ ก็ต้องตักออกทำไมถึงต้องตักออก ถ้าไม่ตักออกมันก็จะสูงขึ้นรถเราก็ จะออกจาก โรงรถไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยอันนี้ หิมะ ไงง่องไงง่องเลยค่ะ รถไฟมาพอดีได้บรรยากาศรถไฟมาพอดีค่ะ ไงง่องเลยค่ะพี่น้องค่ะยายสนก็อยู่ชนบทค่ะพี่น้องค่ะ ก็พอดีเพื่อนบ้านตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นไหมคะ ก็ต้องมากวาดบ้านเรากวาดฝุ่น แต่ที่นี่กวาดหิมะฝุ่นหิมะค่ะ มันก็เป็นฝุ่นเหมือนกันค่ะพี่น้องจ๋า ก็เป็นฝุ่นหิมะ ถามว่าทำไมเป็นฝุ่นหิมะมันแตกต่างจากฝุ่นดินฝุ่นทรายยังไง ฝุ่นหิมะถ้าเจออากาศอุ่น นะคะพี่น้องค่ะ มันก็จะกลายเป็นน้ำทันที ตอนนี้มันก็ติดลบวันนี้ก็ติดลบประมาณ 7 8 9 อยู่ช่วงนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะ มันก็เลย เป็นฝุ่นหิมะเราไปเหยียบมันก็ดังกรุบกรับกรุบกรับเวลาเดินมันก็ดังกรุบกรับกรุบกรับเหมือนแป้งมันนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้า มัน ติดศูนย์เมื่อไรติดหนึ่งเมื่อไรนะคะ อุณหภูมิช่วงนั้นมันก็จะละลายเป็นน้ำโอ้ยแมวน้อยค่ะแมวยายสนหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋าอันนี้ของยายข้างบ้านค่ะแมวยายข้างบ้าน เปิดประตูแกเปิดประตูไม่ได้มันจะวิ่งออกมาค่ะ แมวมันไม่ค่อยหนาวหรอกค่ะ แต่ว่าทำไมคนเราหนาวหนาวพวกนกพวกหนูพวกสัตว์ เขาเป็นสัตว์เลือดอุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเขาเป็นสัตว์เลือดอุ่นเขาก็ไม่หนาวก็เหมือนนกนั่นแหละค่ะ จำเพศพวกนกพวกหนูพวกอะไรอย่างนี้เป็นสัตว์เลือดอุ่นเขาก็เลยไม่หนาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ อย่างเรานี่ใส่เสื้อ3ตัวยายสนออกไปทีใส่เสื้อ3ตัวนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ ที่เก่าเวลาใหม่ค่ะ เพราะว่ายายสนก็อยู่ตรงช่วงตรงนี้พี่ๆน้องๆก็จะเห็นหลายภาพแล้วทำไมยายสนถ่ายแต่ที่เดิม เพราะว่ามันก็อย่างว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ่าย ตรงช่วงจากหน้าต่างออกไปก็จะเห็นแต่ยอดไม้ต้นนี้เพราะว่ามันสวย อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า พุ่มไม้พุ่มดอกไม้ฤดูใบไม้ร่วงมันก็จะร่วงลงไปหมดแล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ทีนี้ตอนนี้เห็นไม้สวยงามค่ะ สวยงามเราเคยเห็นแต่ในรูปในภาพนะคะพี่น้องค่ะตอนนี้ยายสนก็มานำรูปนำภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องค่ะเห็นไหมคะ เวลาหิมะตกลงมามันหนาวๆมันเย็นๆจัดมันก็มาเกาะแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นพุ่มดอกไม้นะคะที่ บริเวณหน้าบ้านของยายสนค่ะพี่น้องค่ะ ยายสนก็หานำภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนได้รับชมนะคะพี่น้องค่ะบางคลิปอาจจะยาวสักหน่อยนึงนะคะพี่น้องค่ะก็อย่าว่ากันนะคะก็ดูเอาแค่ไหวนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นพุ่ม ผลไม้บ้านเราก็เรียกผลไม้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ ภาษาของบ้านเขาเขาจะแปลเป็นออกมาว่าเป็นภาษาอีสานของเราเนาะก็เป็นหมากไม้นะคะหมากไม้หมากไม้ มันก็เป็นผลไม้เขาก็เรียกว่าเฮเดนเมียแต่ว่าเป็นพวกหมากไม้พวกนี้เขาก็เรียกมาริยาอย่างกันนี่นะคะเพราะมันจะชื่อแตกต่างกันเหมือนบ้านเราค่ะผลไม้ลูกใหญ่ๆก็เป็นลูกผลไม้อันนี้มันก็เป็นหมากไม้ หมากไม้ภาษาอีสานบ้านยายสนก็เรียกหมากไม้หมากไม้อันนี้ก็เป็น ผลไม้ที่ว่าเอาไว้ทำพวกน้ำผลไม้ค่ะพี่น้องค่ะวิตามินเยอะมากเลยค่ะพวกหน้าหนาวอย่างกันนี่ยายสนก็ได้ดื่มน้ำผลไม้อันนี้แหละค่ะเพราะว่ามันจะหนาวจัดเราก็ใช้วิตามินซีของ ผลไม้ พวกนี้แหละค่ะมาดื่มมากินที่ว่าเรา ทำเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่แข็งเอาไว้หรือว่าถ้าเราคัดจะไล่อย่างดีมันก็ไม่ต้องไป แช่แข็งเนาะค่ะมันก็ไม่เป็นเชื้อราเนาะค่ะ พอหิมะละลายนะคะพี่น้องค่ะช่วงเดือนมีนาเมษาพอเริ่มอุ่นขึ้นมามันจะผลิดอกขึ้นมากับใบเลยค่ะพร้อมกันเลยส่วนใหญ่ดอกจะออกมาเยอะกว่าค่ะพี่น้องค่ะถามว่ามันตายไหมมันก็ไม่ตายมันเป็นพืชเมืองหนาวของเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวอุณหภูมิอุ่นกว่านี้เดี๋ยวยายสนก็จะถ่ายทำมาให้ดู อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่ามันจะผลิขึ้นมายังไงพอหิมะละลายเริ่มอุ่นเท่านั้นแหละค่ะมันจะมีใบกับดอกออกมาทันทีเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็น ผลไม้ที่ว่าเราปลูกไว้ในบ้านค่ะไม่ใช่พวกเบอร์รี่ที่ว่าอยู่ตามป่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มันจะเป็นผลไม้ที่อยู่ตามบ้านค่ะอันนี้ก็ในหลังคาเหมือนกันค่ะหลังคาบ้านที่ฟินแลนด์ทำไมหลังคาบ้านที่ประเทศยุโรปต่างๆที่มีหิมะตกเราเคยเห็นแต่ ในหนังในละครหรือว่าในการ์ตูนนะทำไมบ้านของคนยุโรปทำไมหลังคาเขาจะแหลมปิดอะไรขึ้นไปอย่างกันนี่ก็นี่แหละค่ะเพราะว่าหิมะตกลงมามันจะไปอยู่บนหลังคาถ้าเราทำหลังคาเรียบเหมือนบ้านเมืองไทยเราเนาะค่ะบางทีหิมะตกเยอะๆสูงถึง3 เมตรนะคะมันก็จะพังลงมาทับเราได้นะคะหลังคาบ้านเขาถึงทำสูงนะคะพี่น้องขาเห็นไหมมันก็ไหลลงมาพอไหลลงมามาเจอความหนาวมันก็มาห้อยอยู่อย่างกันนั่นแหละค่ะพี่น้องขายายสนก็ถ่ายทำมาให้พี่ๆน้องๆได้รับดูรับชมนะคะพี่น้องค่ะบางคนบางท่านก็บอกว่าทำไมบ้านที่เมืองนอกหลังคาแหลมๆนั่นแหละค่ะเอาไว้ให้หิมะมันไหลค่ะถ้าไม่งั้นหิมะมันไม่ไหลลงมันก็จะหนักค่ะพี่น้องค่ะก็เคยมีปรากฏการณ์อยู่นะคะพี่น้องค่ะที่ว่านอนจู่ๆแล้วหิมะหลังคาน่ะพังลงมาทับในช่วงที่เรานอนอยู่นะคะพี่น้องขานั่นแหละก็มีนะคะ เพราะว่าหิมะมันไม่ไหลลงมันหนักแล้วหลังคาบ้านไม่แข็งแรงมันก็อาจจะมาทับเราได้ถึงแก่ชีวิตได้เนาะค่ะพี่น้องขาอันนี้ก็เป็นบันไดทางขึ้นไปบนหลังคานะคะทำไมทำเป็นบันไดทางขึ้นบนหลังคาถ้าหิมะหนาจัดเยอะจัดจริงๆก็ต้องขึ้นไปตักออกไปดันออกนะคะพี่น้องค่ะก็ต้องเอาหิมะออกแล้วทีนี้บนหลังคาเราก็มีปล่องควันอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเราก็เอาไว้ดูแลที่ว่า เรา สุมไฟอะไรพี่ว่าปล่องควันเราก็ ไปมุงหลังคาถ้าปล่องควันเราไม่มุงหลังคาเดี๋ยวฝนตกมันจะมีหลังคาเห็นไหมในรูปในหนังการ์ตูนนะคะมันก็จะมีของมันอยู่เนาะค่ะเนาะก็ฝนตกหรือว่าอะไรยังไงเราก็เอาขึ้นไปดูแลในจุดนั้นโดยบนหลังคาเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นพวงคริสต์มาสค่ะทำมาจากต้นบลูเบอร์รี่ค่ะยายสนก็ทำจากต้นบลูเบอร์รี่ที่ยายสนทำขายคลิปเก่าๆก็อาจจะเห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะยังไงยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายสนได้ทำในคลิปหน้าต่อไปด้วยนะคะพี่น้องค่ะยังไงก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปหน้าด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ